ครับผมเริ่มต้นใช้งานไอตัวกันขโมย ใช้ซิมการ์ดโทรศัพท์นะครับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้สามารถใช้โทรศัพท์บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ซิมการ์ดโทรศัพท์ครับผม ครับ ตอนนี้ใช้ซิมของ One2Call อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วใช้ซิมของ ค่ายไหนก็ได้แต่ขอให้บริเวณแถวบ้านเราที่เราจะใช้เจ้าเครื่องนี้ มีสัญญาณดีที่สุดก็รบกวนใช้เจ้าซิมยี่ห้อนั้นนะครับนะฮะครับผม ทีนี้สังเกตดูว่าเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเสียบ ปุ๊บ
Welcome to use Intelligent Anti-Theft Alarm System.
โอเค พอเสียบปุ๊บถามว่าจะใช้งานได้เลยไหมรอมานิดนึงนะครับ รอจนกว่าเจ้า เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวเลข บอกเวลา ครับผม ต้องใช้เวลานานนิดนึง โอเค ครับผมตอนนี้ ก็คือเวลาเที่ยงนะครับ3 นาที ครับผม สมมติว่าคุณได้ เจ้าตัวนี้ไปใช้ครั้งแรกแล้วยังไม่ได้ตั้งเวลานะครับ ก็ไม่ยากครับผม ก็แค่ เข้าไปกด แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปกด ให้กดเนี่ยครับ ตามเลยนี่ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ดาว07แล้วก็ชั่วโมงวินาที กดเข้าไป ดาว
Enter the command 0 7
07 ครับผมแล้วก็ตามด้วยชั่วโมงสมมติเราจะเอา 13
1 3
50
5 8.
58แล้วก็ต่อด้วยปุ๊บ
Set successfully.
ปุ๊บปุ๊บสังเกตดูครับ
อันนี้คือมาสั่นหน่อย ตอนนี้แม่ตอนนี้ แม่เอาในช่วยเฮียทิชชู่ แม่ ของหนูว่าแม่
เครื่องมันกำลังจะบันทึกและ memory เนี่ยครับ ก็คือเราสามารถตั้งเวลาได้ ครับผมตอนนี้เราตั้งให้เป็นประมาณ 13:58 น.ตามนั้นคือคุณได้ไปแล้วเนี่ยคุณสามารถตั้งเวลาได้ตามเวลาที่คุณเซตตอนนั้นเลยครับผม ก็แค่นั้นเอง ครับตัวนี้สามารถที่จะถอดแบต ครับถอดแบตแล้วก็หันไปที่ on สมมติผมทำที่ on มันจะมีไฟเลี้ยงอยู่ในนี้สักพักหนึ่งนะครับ ครับผม จะมีไฟเลี้ยงสักพักหนึ่งแล้วก็ดับ แต่ตอนนี้ เผอิญว่าเราเพิ่งเสียบปลั๊ก มันก็เลยชาร์จได้ไม่นานแค่นั้นเอง
Welcome to use intelligent anti-theft alarm system.
ครับ ก็ตามนี้นี่คือการตั้งเวลาได้ไปครั้งแรกก็ตั้งเวลา แต่เหมือนเดิมครับ เสียบครั้งแรก อย่าเพิ่งไปเซตอะไรมัน อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน รอดูมันก่อน จนกว่าเจ้าตรงเนี้ย มันจะขึ้นเวลา โอเค ก็เท่านั้นเอง โอเคพอขึ้นเวลาเสร็จปุ๊บ ทีนี้คุณจะเซตอะไรกับมันก็ได้ นะครับ จะ add เพิ่ม เบอร์ เพื่อให้เขาโทรออกไปหาเบอร์นั้นก็ได้ แต่เริ่มต้นต้องทำอย่างนี้ก่อน โอเคนะครับ